สวัสดีค่ะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยยอด ภายใต้การบริหารงานของนางเพียงใจหอยสัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอห้วยยอด ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ดังต่อไปนี้ค่ะ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปผลการดำเนินงานและรายงานผลการประเมินตนเอง ประจำปี 2566 และการทำห้องเรียนเสมือนจริงห้วยยอดเลิร์นนิ่ง ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 พฤศจิกายน 2566 ณ อลงกตรีสอร์ท อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช วันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ร่วมงานวันสถาปนากองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 เนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ 45 ณ ร15,004 ค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์ อำเภอห้วยยอด สกร.อำเภอห้วยยอด จัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพื่อสร้างทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองในทศวรรษที่ 21 ณ ศาลาประชาคมอำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง ในวันดังกล่าวได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชาลินีใจเอื้อ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ร่วมกับกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์ ได้อบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาสกร.อำเภอห้วยยอด เจ้าหน้าที่จากอำเภอห้วยยอดดำเนินการคัดกรองสารเสพติดให้กับนักศึกษาสกร.อำเภอห้วยยอด เพื่อต่อต้าน ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับนักศึกษาและเยาวชนกลุ่มเสี่ยงให้ปลอดภัยจากสารเสพติด วันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 บุคลากรและนักศึกษาสกร.อำเภอห้วยยอด ร่วมกิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ โรงเรียนวิเชียรมาตุ จังหวัดตรัง นางสาวนงนุช พามเพศ ครูอาสาสมัครและนางนุจรีอ่อนชื่นจิต ครูกศน.ตำบลนาวง เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันเปตอง ณ สนามกีฬากลางอำเภอห้วยยอด บรรณารักษ์สกร.อำเภอห้วยยอด จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง ในการประดิษฐ์กระทงรักโลก ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอห้วยยอด บรรณารักษ์สกร.อำเภอห้วยยอด ร่วมกับครูกศน.ตำบลท่างิ้ว และครูกศน.ตำบลในเตา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ ให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลท่างิ้ว และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 102 โรงเรียนบ้านเกาะเต่า นางสาวพัทยาพุทธด้วง ครูกศนตำบลปากแจ่ม จัดกิจกรรมนำนักศึกษาไปวัดเพื่อทำบุญและพัฒนาศาสนสถาน เพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมือง ณ วัดปากแจ่ม อำเภอห้วยยอด สกรอำเภอห้วยยอด จัดกิจกรรม 5 ส เพื่อพัฒนาสกรอำเภอห้วยยอดให้สะอาดน่าอยู่ เหมาะแก่ผู้มาติดต่อรับบริการ ในทุกๆวันพุธของสัปดาห์อย่างต่อเนื่อง สกรอำเภอห้วยยอด ขอบคุณค่ะ